ชน
พี่กินออกขวาพี่กินออกขวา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 
ขวาขวา
รีเพื่อนหน่อยกลาง
ชุบอยู่ชุบเปอร์อยู่ช่วยด้วย
ปล่อยมีปล่อยมี
ชุบอยู่
มันผมกดไอดีไปสองรอบ
ไปซ้าย
ไหนลองถอดหมวกดิเฮียอยากเห็นวะ
อย่างได้เลยวะ
เหลืออีก5 นาทีนะครับตื่นตัวนะครับ
โอเคครับ
สรุปไม่มีถ่ายรูป
เราไม้กี่คนอ่ะ
เดี๋ยวดูชักอาวุธออกมาหน่อยยืนดูหน่อย
31
ใช่เหรอ
ไม้โคตรเยอะ
โอ้ยเยอะจังเลยวะผมก็เหมือนไม้แหละไม่
ฝั่งนี้อะไรวะเนี่ยกองทัพไม้ผู้หัวสามคนครับ
เฮ้ยมีทั้งสองข้างพี่มีทั้งสองข้าง
ฝั่งนี้ก็สามนะ
ฝั่งนั้นก็สามไม่บูสาม
อยากเดินไปตบผมแดงอ่ะ
ฝั่งนู้นเหรอพี่
ฝั่งนี้
ผมแดงกลางสนามอะนะ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
เฮียเขาได้ยิงกันแล้ว
แล้วทรงผมคือแบบ
ลุงพกมาปะนี่ข้าวเหนียวเนี่ย ไอบีบอยไอ
คุยด้วย
คริสโตเฟอร์
ไอ
พี่ไม่มาคนหรอก
ไอ
พี่ไว้ทรงนี้ดูสกปรกขึ้นเยอะเลย
ถ้าพร้อมไปห้องการได้เลยนะ
เฮีย
อยู่
เขาบอกว่าถ้าพร้อมไปตรงกลางได้เลย
ไอบีบอย
ไป
ไอขอมาล้ำหน่อยเด้อ
ไม่ต้องแกล้งกัน
คิดไม่งา
น่าจะรู้แล้วแหละหมายถึง
ไม่ต้องยืนก่อนยืนฟังหมด
ไม่ขยับให้บอสอยู่ตรงกลางไว้
เออ
ไอ้เหี้ย
เจสันมึงนี่เรียบแล้ว
โอ้แค่ยืนบอสเขาไม่คิดอะไรหรอกใช่ไหมบอส
อยากไอ้แก้มยืน
ไม่คุยกับมึงด้วยเหรอดิ
เฮ้ยใครจะอยู่ตรงกลางก็อยู่
กินน้องพี่
แล้วตรงกลางเว้นว่างไงมึงดูดิ
อะไรอ่ะแล้วจะเว้นไว้ทำไม
ไอ้กระจายเสียงได้เลยห้ามกด X เก็บอาวุธนะ
แล้วติ้วเลยนะ
เก็บวุฒิก่อนเก็บวุฒิก่อนเก็บวุฒิก่อน
แล้วไอ้โตมึงดูดิตรงกลางมันเว้นไปเลยเนี่ย
เออ
อ้าวแล้วบอสไปไหนอ่ะ
บอส
นี่ไงบอส
บอสนะ
เฮียใครจะไป
เองให้คนฝั่งนู้นขยับมาปิดขยับก็ขยับทุกคนดิ
บีซี
แซงพี่เมย์เลย
อีโมดเล่นได้ปะวะ
นี่ไง
อะไรนะครับพี่แหลม
อย่าคิดเยอะได้ปะ
ฝั่งนู้นหน่อยครับว่าพร้อมยังถ้าพร้อมให้มาตั้งแถวเลย
เฮ้ยมึงเคลียร์
นายก
เคลียร์อีโมดกันด้วยนะ
เดี๋ยวกดส่งกันอะแค่นั้นแหละ
จะบูแล้วกด X คนละทีไป
ครับเดี๋ยวรอทีเดียววันนี้นายกมีคนเดียว
เช็คก่อนเช็คก่อนเดี๋ยวติด
ปวดม่วงๆน้ำแข็ง
เดี๋ยวอยู่ๆไปเต้นอะไร
เหมือนเดิมครับ อย่างแรกเลยถอดรองเท้าใส่ใหม่หนึ่งรอบครับ เคลียร์ emote ด้วยครับ
เคลียร์ไงอ่ะ
คีย์หมดยังไงวะ
เคลียร์ไงวะ
น่าเกลียดวะ
เกียร์อะไรครับอีโมด
เอนตรง enter อะไรอย่างเงี้ยทำมือ
ครับ กด enter ครับ กด enter กดเหมือนเดิมครับ คือห้ามขึ้นขอบนะคะ เน้นย้ำว่าห้ามขึ้นขอบแล้วก็ห้ามบัฟศพสามารถพูดได้เคลื่อนย้ายศพได้ ห้ามอุ้มศพค้างไว้นะคะ แล้วก็ถ้าจะทำการตอบโต้ให้ปล่อยศพลงมาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะฝ่ายไหน
เสียงขาด
เจสัน
ฮาเดพูดหรือเปล่า
ครับ ยังไม่ได้พูดครับ
อ๋อ
เจสัน
แล้วก็ห้ามกดใช่ครับ
กดเดิม
กดเดิมเลยแล้วก็ห้ามกด X เพื่อ cancel อาวุธนะครับ แล้วก็จะมีกรรมการคอยให้สัญญาณยกมือ ถ้าเอามือลงทำการแข่งขันได้ค่ะ ตอนนี้เข้าประจำที่ได้เลยครับ
ครับ
พี่ดากอน
ให้เขารีก่อนเปล่า
ไอ้คนที่ไม่ได้มาเมื่อวานอ่ะ เวลาอุ้มเพื่อนห้ามตีนะเว้ยหรืออุ้ม
ไอ้นั่นหรือเปล่าที่พี่เมย์ไปเห็น
ผมว่าเราขยับขึ้นหน้ามาอีกนิดป่ะตอนขยับแรงจะไม่เสียขบวนขยับขึ้นมาอีกขยับขึ้นมาอีก
จริงจริง
พอแล้ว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 
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นะเราจะไม่เล่นขอบนะ เราจะไปพาใครไปเล่นขอบนะ
ถ้าเขาไปขอบเราใจเย็นๆนะเว้ย
ThongSuk ถ้าพร้อมแล้วมาบอกตรงกลางนะครับว่าพร้อมแล้วเนาะ
บอก
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ
โอเคพร้อมแล้วเนาะโอเคครับ
พร้อมแล้ว
หยิบของ
ทำไมขบวนมาดูห่างกันจัง
เออไม่
ชิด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 
ชิดไปเลยเอ้ยบังเดินไปดิ
พี่สันหน้าสุดเลยพี่
มันห่างอ่ะไม่มีใครเดิน
ไม้ทอร์นาโด
โรนัลโดข้างหน้าดิโรนัลโด
เดนิสจิมิน
พี่สิงห์เข้าซ้ายไปหน่อยก็ได้
ไม่ต้องห่างไม่ต้องห่าง
ฟังนะสื่อสารกันเยอะๆนะ
ชัตติ้งทุกคนเลยนะเว้ยสลบพูดได้นะ
เดี๋ยวไม่ตีกันนะชัตติ้งอ่ะ
เออ
ไม่ประมาทนะเขาฝีมือก็ดีอยู่นะ
ไม่ต้องไปนั่นหรอกไม่ต้องไปสนเรื่อง
เฮ้ยมา
เดี๋ยวมาไป
พร้อมครับ
ไปเลย
ช้าๆไม่ต้องรีบ
ค่อยเดินค่อยเดิน
เขาชนตรงนะ
ชนตรงชนตรงชนตรง
ชนเลยชนเลย
โซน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 ไว้
หอยตายหอยตาย
ซ้ายกินซ้าย
เย็ดตายเย็ดตาย
โอ้
ตายแล้วกูไม่โดน
ร้ายเหลือเกิน
กูล่วงกูล่วงนะกูล่วงนะ
ผมร่วงผมร่วงผมชกพี่ผมชกผมชก
โคไว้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 
โคไว้
ชุบเยอะโคไว้โคไว้
ไป
สวยสวยโคไว้โคไว้
ขอคนชุบ
สวย
ไม่ปล่อย
สวยมากเนาะ
เพื่อนเพื่อนไปละ
อย่าเพิ่งชุบนะ
สวยเนาะ
ไล่ก่อนกระโดดหนีก่อน
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
อย่าแย่งกันเล่นไหมออก
อย่าแย่งเล่นอย่าแย่งเล่น
อย่าแย่งกันเล่น
สองหนึ่ง
มีแทงไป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 
ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
พี่ว่าที่ผมฝึกมาพี่
เฮ้ย
ไม่ได้
เขาบอกตัวบัคเขาบอกตัวบัค
อ๋อตัวบั๊ก
ลองเพลงหน่อยดิ
เออมันไม่ดูดปะ
ตัวบัคอะ
สวยสวย
ย้ำเหมือนเดิมพี่ถ้าอุ้มศพอยู่ห้ามตีนะเผื่อพลาด
เขาตัวบั๊กเมื่อกี้ว่าทำไมเป็นแทงไม่โดน
ว่าไงว่าไง
เวลาสลบบทไฟเราไม่ต้องอุ้มเพื่อนกลับมานะครับ
ปล่อยไปนั่นเลย
ก็ต้องห้ามตีนะพี่
ไม่มันเป็นกฎของเขามันผิดอยู่
ใช่ใช่
อย่าไปตั้งห้องใส่เขาไม่
ให้เขาจัดการกัน
จัดแถวเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เฮ้ยเลือดไม่รีว่ะอ่ะดี
รีแล้วรีแล้ว
ใจเย็น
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 พี่เอาพี่แต่ละพี่แต่เมื่อกี้
สวยปะ
นี่เป็นไรนี่พี่ไม้พี่ไม่เป็นไรพี่เอาใหม่
ผมรอพี่
ทำกันใหม่เมื่อกี้ผมโดนไม้พี่
โดนไม้ผมเหรอ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาหายบั๊กยังเมื่อกี้
จริงจริงจริง
ไม่รู้พี่เขาตายแล้วเขาก็เกิด
กระจ่าง
แล้วก็วิ่งเข้าไปข้างหลัง
ตีพวกมันนะ
ไม่
แขกอยู่
ของเวลามีใครทำใส่เหรอ
แม่งการแต่อีโมไอ้เหี้ย
ร้องผิดคน
ผมเก็บอารมณ์อยู่
จัดเหมือนเดิมพี่จัดเหมือนเดิมห่างกันอีก
ลุงขยับขึ้นมาลุงขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา
normal นะไม่ต้องไปไกล
แดงว่ะเมื่อกี้
เฮ้ย
ฟังกูทุกไฟพยายามเดินเข้าไปช้าๆไม่ต้องรีบนะแล้วถ้าเขาเข้ามาเหยียบตัว KK แล้วอ่ะจังหวะไฟหน้าเปิดไฟอ่ะบอกเลยเข้าเลยไฟอะไรเงี้ย
อ้าวพี่จะสั่งไปที่นู่นทำเหี้ยอะไร
ผมเห็นเจสันวิ่ง
รอเจสันอีกนิดนึงนี่เมื่อกี้เร็วไปนิดนึง
กูอยู่นี่
พี่เจสันวิ่งวน
นู่นก็ซูมดูดินะถือไม้กอล์ฟอยู่นะ
เออแล้วพี่เจสันชอบไล่แทงคนอื่นนะเมื่อกี้นะ
เอ๋เขาไม่ครบเหรอ
ไม่ครบไม่ครบ
18 19 คนอ่ะ
ธรรมดานะมันจัดทุกวันแล้ววันอาทิตย์ด้วยนะ
เมื่อวานมันก็เหมือนเมื่อวานก็ไม่ครบ
จบและเปิดเพลงโลดอ่ะเหลืออีกไฟหนึ่งไม่เอาผมแล้วดิอีกไฟหนึ่งอ่ะ
เมื่อวานหมีครบ
อีกไฟหนึ่งผมอาจจะสวยกว่านี้ก็ได้นะ
พวกเราไม่ครบ
แต่พรุ่งนี้ต้องครบ
แม่งจัด
วันนี้เราครบไม่ใช่เหรอ
ครบครบครบ
ครบ
เมื่อกี้ถือว่าเป็นการโมฆะ
ใช่เหรอ
พร้อมครับพร้อมครับ
เราไม่ได้พักนะ
ตัว
ตั้งใจนะ ตั้งใจอย่าประมาทอีกแต้มเดียว
ผมจะได้ยินเสียงไหม
เกียร์กี่
ยังไม่ได้ยินเสียงไฟ
ผมให้กำลังใจเพื่อน
โอเคโอเคโอเคน้องพี่ผิดเองพี่ผิดเอง
ไอ้เจ้าหลานนั่นคือเขินเลยดิ
สู้เว้ย
โอเคมอง
ไอ้กระดึบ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 
เขาจะชนตรง
ไป
วิ่งพี่
ชนนะชนนะชนตรง
พี่กินออกขวาพี่กินออกขวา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 
ขวาขวา
หน่อยรีเพื่อนหน่อยกลาง
ชุบอยู่ชุบเปอร์อยู่ช่วยด้วย
ปล่อยมีปล่อยมี
ชุบอยู่
ซ้ายซ้ายซ้ายกลับไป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 ซ้าย
เจ๊ชุบเลยเจ๊ อ่านมุมก่อน
กันเจหน่อยกันเจหน่อย
ใช่พี่ต้องรีแล้วนะเอดีเพิ่งขึ้นไอ้เนี่ยขึ้นแดงขึ้นหาง
คนเดียวคนเดียว
ต้องเข้าหมดดิมันต้องเข้าหมด
สวยมากน้องหลบ
เก็บอาวุธใส่เก็บ
ถวาย
ว่าสบาย
ไม่ทันว่ะแบบ
ไม่ได้เล่นอีกแล้ว
คนเลขเกี่ยววุฒิคนเลขเกี่ยววุฒิ
เอาไว้วัน หนักกว่านี้แล้วกัน ไม่คันนิ้งแล้วกัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณครับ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 
เมื่อกี้มีปัญหาเรื่องชุบไหม
ไม่
ไม่เน้องปกติใช่ไหม
ไม่นะครับ
มีไหม
มีปัญหาอะไรเปล่าครับสภาพูดถึงแล้วดูว่าไง
มีหน่วงไม่เห็นได้ยินเสียงเมื่อกี้ว่าแบบ
ไม่
มีเจ็ต
ได้เลยนะครับ
กดแล้วเอดีหายแต่เพื่อนไม่ขึ้นใช่
อ๋อ โอเค เป็นเยอะไหม
เจ๊เป็นรอบเดียวใช่ไหม
ลองเลยไหมเจ๊ลองเลยไหมลอง
ลองไหมครับ
เมื่อกี้ลองกับนายกแล้วอะ
มันน่าจะจังหวะที่เรานายกนะครับแต่ขึ้นปกติ
อาจจะจังหวะแต่ ThongSuk ชุบขึ้นปกติไหมคะ
ปกติครับ
อ๋อแต่เป็นแค่บางคนใช่ไหม
มันเป็นบางครั้งใช่ใช่
เป็นบางครั้งครับ
โอเค
น่าจะหน่วง
แต่อันนี้
ขอบคุณครับ
น่าจะหน่วง
ครับ มันมีจังหวะหน่วง
ใช่ครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้หมีเต้าหู้ออกก่อนนะครับลองสุกสักครู่นะ
ขอบคุณครับ
มันไม่ตรงปะชุบอ่ะ
เฮ้ยใครเป็นคนตีเซวะ
เหมือนในซ้อมเลยป่ะตีเซแล้วไหมอ่ะ
ฟังฟัง
<laughs>
คือจังหวะเราไฟจบแล้วว่า อะไรก็พยายามแบบ นิดนึงเรื่องเกียรติเรื่องอะไรเงี้ยเราค่อยแบบมาคุยกัน ไม่เข้าใจปรับวงไม้อะไรเงี้ย เราจะคุยกันแค่ส่วนตัวนั้นไม่คุยต่อหน้าคนอื่นขอเรื่องแค่นี้เลย
ไม่พรุ่งนี้ผมเอากันนี่
แม้กระทั่งแบบสภา
เดี๋ยวดูมัน
แค่นี้เลย
อันนี้เดี๋ยวไปรวมแรงกับมันนะ
อยากไปไหม
มึงทำอะไรอ่ะ
จะไม่ได้
คุยเรื่อง
เดี๋ยวมันจะมีเรื่องนี้เรื่อง
ครับต้องส่งเชิญนะครับผม
ครับ
แบ่งกลุ่มอีกรอบนึงแล้วก็เรื่องหาของหาจุด
หาวันนี้
โหจุดอีกแล้ว
ไอ้ม่วง
จุดอีกแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอ้โหเนี่ยนะ
ขอบคุณครับ
KK Cineplex อยากจะ
อะไรอ่ะ
ขอบคุณทุกท่าน
เสียงมรรคทายกที่ไหนครับ
ที่มาเป็นหนึ่งในการ
ไป เสือไปให้สภาเช็คก่อน
ประมาณนี้ครับ
ผมยังไม่ได้ฮิวเลย
ขออนุญาตเช็คบ้าง
ไป
เดี๋ยวรอก่อนครับเดี๋ยวรอทีเดียววันนี้นายกมีคนเดียว
เช็คก่อนเดี๋ยวติด
รถไหมครับ
เดี๋ยวอยู่ๆไปเต้น
เดี๋ยวรอนายกมาดีเลอร์ให้นะครับ
เห็นบัตรแกงไหมครับ
เห็นครับเห็น
เหมือนเดิมครับอย่างแรกเลยถอดรองเท้าใส่ใหม่หนึ่ง รอบครับ เคลียร์ emote ด้วยครับ
เคลียร์ไงวะ
Enter
Enter อะไรอย่างเงี้ย
ใครถามวะ
ครับกด enter ครับกด enter กดเหมือนเดิมครับคือห้ามขึ้นขอบนะคะ เน้นย้ำว่าห้ามขึ้นขอบแล้วก็ห้ามบัฟศพสามารถพูดได้เคลื่อนย้ายศพได้ ห้ามอุ้มศพค้างไว้นะคะแล้วก็ถ้าจะทำการตอบโต้ให้ปล่อยศพลงมาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะฝ่ายไหน
ถอดรองเท้าด้วยพี่เจษ
ฮาเดพูดหรือเปล่า
ครับยังไม่ได้พูดครับ
อ๋อ
แล้วก็ห้ามกดใช่ครับกดเดิมเลยแล้วก็ห้ามกด X เพื่อ cancel อาวุธนะครับ แล้วก็จะมีกรรมการคอยให้สัญญาณยกมือ ถ้าเอามือลงทำการแข่งขันได้ค่ะ ตอนนี้เข้าประจำที่ได้เลยครับ พี่ดากอน
พี่เจษ
เอาให้เขารีก่อนเปล่ารีไอ้รีเลือดยังอุ่นรีเลือดยัง
น่าจะรีแล้ว
โอเค
พี่แต่รีเลือดยัง
ใครเลือดไม่เต็มไหมใครเลือดไม่เต็มไหม
ได้เลยใครบอกคะคนเมื่อคืน
ปากอ่ะวันนี้เล่นปากไว้
รีเลือดก็ครบยัง
ครบแล้วครับ
ครบแล้วเนาะ ครบแล้วครับ
จัดแถวพี่
โอเคเหมือนเดิมนะครับถ้าพร้อมแล้วบอกตรงกลางนะครับหนึ่งคน
นะครับ
จัดแถวปลาฉลามพยายามโฟกัสเล่นคู่ไว้นะเพราะเขาน่าจะเล่นคู่แบบยัดมาเลยอะโฟกัสแบบเล่นคู่สร้าง damage ไป
ไม้เราเล่นกับปากได้นะ ถ้าคนไหนที่เล่นได้อ่ะ
เดี๋ยวผมจับ
กับปากเลย
เดี๋ยวผมช่วยเล่นปากเล่นกับปากคน
ชุบคือตรงนู้นใช่ไหม
จัดแถวจัดแถวจัดแถว
เหมือนเดิมเหมือนเดิมอุ่น
นักข่าวนักข่าวโอเค
เราพร้อมยัง
นี่ไม่ต้องอุ้มนะ วันนี้ชุบเลยนะ
ตรงนะพี่วันนี้ตรงนะ วันนี้ขอตรงๆเลย ชนแบบทะลวงทะลวงไปเลยอ่ะ
พร้อมไหมครับ จะได้บอกสภา
พร้อมเลยก็ได้ปะพร้อมเลย
พร้อมพร้อม
พร้อมนะครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
พร้อมพร้อมพร้อมทั้งสองฝั่ง
ชาวติ้งด้วยชาวติ้งด้วย
เอายาเข้า
ชาวติ้ง
อย่าลืมอย่าลืมเอายาใส่ช่องใส่มือนะคะ
ยกมือแล้ว
นักกีฬาพร้อมนะครับ เริ่ม
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เริ่ม
ชนหน้าเลยไปทุกคนไป เต็มที่เต็มที่
ไม่กักกันเลยเนาะ
ชนเลยชนเลย
พี่คิดเลยนะพี่
ชนเลยพี่ชนเลยชนเลย
ชนชนโซนไว้
หงอยตายหงอยตาย
กินซ้ายพี่กินซ้าย
เจ๊ตายเจ๊ตาย
ตายเอากูไปหน่อย
กูล่วงกูล่วงนะกูล่วงนะ
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อยมีคนชุบอยู่กลางไฟ
พี่ผมชกผมชก
ชุบไข่ชุบไข่กูด้วยชุบไข่กูด้วยขอคนชุบหน่อยค่ะขอคนชุบหน่อยค่ะ
ไปครบเจ๊ดิ
ขอคนชุบหน่อย
สวย
ไม่ปล่อย
สวยมากน้อง
เพื่อนเพื่อนกูไปละเพื่อนกูไปหมดละ
อย่าเพิ่งชุบนะ
สวยน้อง
ไล่ก่อนกระโดดหนีก่อน
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
อย่าแย่งเล่นไหม
อย่าแย่งเล่นอย่าแย่งเล่น2-1 2-1
มีแทงไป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 
พี่ว่าที่ผมฝึกมาพี่
กูไม่เจ็บคอดีว่ะเขาบอกตัวบ้าเขาบอก
ดีได้เฮียไม่ต้องตะโกนเยอะ
เออมันไม่ดูดปะ
ย้ำก่อนได้ไหมพี่ถ้าอุ้ม
ไม่ไม่ตื่นนะกูชุบมึงไม่ตื่นนะ
ไม่ตื่น
เขาตัวบั๊กเมื่อกี้
น่าจะไม่สุดยังหลอดมันขึ้นไม่สุด
เวลา
ขึ้น
ขึ้นแล้วหลอดขึ้นแล้ว
เราไม่ต้องอุ้มเพื่อนกลับมานะครับ
มันแหละ มันก็ไม่ขึ้นอ่ะ
เอดีก็หายด้วยอีดอก
ใจเย็นใจเย็นเพื่อน
อ๋อขอโทษ
ไม่มันเป็นกฎของเขามันผิดอยู่ อย่าไปตั้งห้องไฟเขาไม่
มันไม่ขึ้น
ตัวบั๊กหรือเปล่า
เอดีก็หาย
ไม่ต้องลองตีตัวใหม่เปล่าตีต้องต่อยเปล่า
ต้องเช็คอีกทีไหม
ไม่ต้อง
สวยจัดพี่แค่แม่งบักสองรอบ
ที่ไม้เปิดแรกเราแบบล่วงกันหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวใครตีหลังกู
จระเข้
เซไปโดนอนิเมะเรียบร้อยเลย
อย่าตีหลังกันพี่อย่าตีหลังกันเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เลื่อนหน่อยว่าบั๊กกันหรือเปล่า
เขาหาจังหวะอนิเมเดอร์
พอกูบอกให้เล่นก็มั่วเลย
พี่เอาใหม่นะฟังผมนะพี่ คือฝั่งเขาอะอย่างไฟเมื่อกี้เขาจะอุ้มเพื่อนไปชุบข้างหลังตรงบ้านเขา
ใช่
ถ้าทะลวงได้ทะลวงเข้าไปเลยครับปากฉลามอะพยายามไปช่วยกันปิดตัวชุบข้างหลัง
ขึ้นครับขึ้นครับ
มันเดินได้นี่คะพี่ มันเดินได้นี่คะพี่ แต่ว่าหลอดมันขึ้นแล้วเมื่อกี้นะแต่มันไม่ขึ้น cancel นะ
เราต้องเดินให้ถูกทางถ้าเราเดินผิดนะมันจะมีปุ่มนึงนะถ้ากดมันจะ cancel ใช่ไหม
ไม่พี่อย่ามั่วแบบ ชุบก็คือชุบเพื่อนบอกให้ชุบหน่อยคือชุบเลยพี่ใครแบบอยู่ใกล้ๆเพื่อนอ่ะ
แล้ว
แล้วก็แบบตัวปากหรือใครที่บูทได้อ่ะพยายามดันทะลวงไปข้างหลังอ่ะเขาชุบเยอะนะเมื่อกี้
หน้าพี่ลาหน้ามา
แต่แบบไม่มีคนแบบช่วยไปปิด
ผมไปถึงข้างหลังเลยแต่ไม่มีใครเหลือเลย
ใช่ใช่ใช่มันปิดมีแค่ผมกับอุ่นที่ทะลุไปได้แต่ปิดไม่ได้อ่ะมันเยอะจัด
จบไวดีจบไวดี
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
กูได้ไปหัวนะเมื่อกี้นะ
กดดันเอาใหม่เอาใหม่
สบายใจ
แป๊บนะรอแป๊บ
ไม่เดี๋ยวเราต้องต่อย
เราจะเช็คกันหน่อยไหมเออ
โอเคเรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้ว
โอเค
โอเคฟัง
เช็คเลือด
นั่งนั่งนอน
ถ้ามีพร้อมแล้วมาบอกนะครับ
ตั้งแถวพี่ปะ
เล่นได้แต่ไม่ใช่เล่นมั่วนะไม่เอานะวิ่งตีกันมั่วไม่เอานะ
ไม่เอาตีมั่วนะพี่ตีดูจังหวะไม่ตีหลังเพื่อน
พี่หน้าตามหมดเลยนะพี่
เอาให้มันแบบยืดเยื้อนิดนึงเฮียนัดเร็วเกินเหมือนไม่ได้ซ้อมกันมาเลย
ไม่เป็นไรเอาใหม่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 
จะพยายามวิ่งให้ทัน
พร้อมยัง
โฟกัสกันไว้ที่จะเล่นคู่กันน่ะ
ไปบอกเขาดิ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
โอเคครับ
มันขึ้นมาเยอะๆหน่อยพี่รอบเนี้ย
กีฬาสองฝั่งพร้อมนะครับ
นำเลยไหมนำเลย
เมื่อกี้เขาเยอะมากเดี๋ยวรอบนี้ผมช่วยขึ้นเยอะ
ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง
ตรงตรงตรงไม่เอาเอาตรงเอาตรงไม่งั้นหลังเราไม่งั้นหลังเราแตก
ไปไปไป
ไปกินออกขวาไปกินออกขวา
เชิญเชิญ
รีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยกลาง
ช่วยพี่
ชุบไปชุบไป
สวยนะ
เออมันน่วงเว้ย
ซ้ายซ้ายซ้ายกลับไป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 ซ้าย
จะจับไป
เจ๊ชุบเลยเจ๊
น่วงได้ชุบยากว่ะ
ฟาดอยู่แล้วยังฟาดอยู่แล้วโดนแทงโดนลุมแทงอยู่แล้วแทงตรงThongSuk แทงเพื่อนไปตรงนี้
เออ
สวยมากน้องหลบ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่แทงต่อแล้วมีแต่หุ่งเหลือคนเดียวพยายามสู้แต่โดนแทงมาก่อนหนึ่งที่ตอนนี้ไล่มูต่อยาวมาโดนแล้วฟาดโดนสี่ห้าคนก็ลงกันสี่ห้าคนเลยครับไม่รอดครับ
พี่ด้วย
ก็ดี
ถึงแม้จะเก็บไปได้หนึ่ง
แข่งธรรมดา
แต่มันก็ได้แค่นั้นฮะคุณโอเรโอฮะ
ผ่านไปไวเหมือนโกหก
ขอบคุณมากนะครับ
ผมครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะThongSuk เนี่ยแต่หุ้งเมื่อกี้มีปัญหาเรื่องชุบไหม
ไม่ครับ
ไม่เนาะปกติใช่ไหม
ไม่นะครับ
มีไหมมีไหม
มีปัญหาอะไรบ้างครับสภาพูดเลยครับดูว่าไง
มีหน่วงไม่เห็นได้ยินเสียงเมื่อกี้ว่าแบบ
ไม่
ถ้าถ่ายรูปไปใส่สภาได้เลยนะครับ
กดแล้วมันไม่
AED หายแล้วมันไม่เกิด
แต่เพื่อนไม่ขึ้นใช่
อ๋อโอเคโอเคเป็นเยอะไหม
เจ๊เป็นรอบเดียวใช่ไหมรอบ
ลองเลยไหมเจ๊ลองเลยไหมลองใหม่เลยไหม
แรก
ลองไหมครับ
เมื่อกี้ลองกับนายกแล้วอะ
มันน่าจะจังหวะที่เราลองนายกเลยครับแต่ขึ้นปกติ
มันอาจจะจังหวะ
แต่ThongSuk ชุบขึ้นปกติไหมคะ
ปกติครับ
อ๋อแต่เป็นแค่บางคนใช่ไหมเป็นจังหวะหน่วงบางคนเนาะโอเคโอเคโอเค
น่าจะ
ครับ
แต่อันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันจะมีจังหวะหน่วงอยู่
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีออกก่อนนะมีออกก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้หมีเต้าหู้ออกก่อนนะครับลองสุกสักครู่นะ
ไม่มีคนโคกน่ะ
มีใครโคตายหมด
ไม่มีคนโค
แล้วเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
ขึ้นไม่ได้
โดนตีแจ๊ส
เมื่อไหร่จะทำบันได เหนื่อยตอนนี้แหละ
ผมขอบคุณครับ
เร็วเหมือนโกหก
จริงพี่เรื่องเกิดขึ้นไวเหมือนโกหก